ภาคประชาชนทนไม่ไหวทุจริต รุกสอบสัญญารื้อตอม่อโฮปเวลล์ ระบุรฟท.เอื้ออิตาเลียนไทย ฟันประโยชน์ 500 ล้านบาท เตรียมยื่นปปช.เร่งตรวจสอบ แหล่งข่าวเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหรือคปต.ระบุว่าตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างบริษัทอิตาเลียนไทยจำกัดมหาชนดำเนินการรื้อถอนตอม่อโครงการโฮปเวลล์ด้วยเงินงบประมาณ 200 ล้านบาทนั้นคปต.ตรวจสอบโครงการดังกล่าวแล้วพบว่ามีความผิดปกติหลายประการมีการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนค่อนข้างชัดเจนเพราะนอกจากค่ารื้อถอนแล้วเอกชนที่เป็นคู่สัญญายังได้ผลประโยชน์อย่างอื่นจำนวนมหาศาลการรื้อถอนตอม่อโฮปเวลล์การรถไฟได้จ่ายค่ารื้อถอนเป็นเงินจำนวน 200 ล้านบาทแต่บริษัทอิตาเลียนไทยจะมีรายได้จากการรื้อถึง 500 ล้านบาทโดยมีรายได้จากการขายเศษเหล็กที่มีอยู่ 11,000 ตันที่จะถูกนำไปบริหารต่อโดยกลุ่มอุตสาหกรรมวิหารแดงจังหวัดสระบุรีของอิตัลไทยเองโดยนำไปหลอมที่โรงงานคือโรงงานท้ายบ้านหรือ 3S ส่วนคอนกรีตที่มีจำนวนมหาศาลจะถูกนำไปบดย่อยเพื่อขายให้กับประชาชนทั่วไปใช้ในการถมที่โดยคปต.ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ประเมินว่าเป็นรายได้ประมาณ 300 ล้านบาทแหล่งข่าวยังเปิดเผยด้วยว่าจากการติดตามการดำเนินการพบว่าอิตาเลียนไทยได้เชิญบริษัทผู้รับเหมารื้ออาคารโดยใช้เครื่องจักรพิเศษเข้าร่วมยื่นซองประกวดราคารับเหมาจ้างตัดในวันที่ 11 มีนาคม 2555 ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมยื่นซองทั้งสิ้น 25 บริษัทล้วนเป็นบริษัทขนาดกลางถึงใหญ่โดยมีการกำหนดประกาศผลในวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงบัดนี้ทางบริษัทยังไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากโดยข้อเท็จจริงอิตาเลียนไทยได้เรียกผู้เข้ายื่นซองประกวดราคาเพื่อสร้างภาพมีการดำเนินการว่าเป็นไปตามมาตรฐานภายในมีการติดต่อผู้รับเหมารายเล็ก 5-6 รายซึ่งเป็นผู้รับเหมาที่มีการรื้อถอนตึกแถวขนาดเล็กไม่มีประสบการณ์ในการทำงานขนาดใหญ่โดยหวังลดต้นทุนซึ่งจะทำให้มีปัญหาการทำงานส่งผลให้โครงการดังกล่าวมีความล่าช้าและส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวรฟท.รู้ดีว่าเสาตอม่อโฮปเวลล์มีมูลค่าทางธุรกิจจำนวนมหาศาลทำให้อิตาเลียนไทยรื้อถอนแถมเงินให้อีก 200 ล้านบาทจึงเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลน่าสงสัยว่ามีการสมคบคิดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันหรือไม่เป็นเรื่องที่คปต.จะส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบโดยจะนำข้อมูลเข้าร้องเรียนเร็วๆนี้